ได้สี่ทิศ ปู่มารับขันแก้วของผู้ขามาจังหวัดกาฬสินธุ์ คือปู่นี่ไปอยู่น้ำลูกดนแล้วเพราะว่า กลับไปพักอยู่องค์เชียงผู้ปอป่านนี้ปู่ก็อยากมา ปู่ก็มีผู้พามาเพิ่นใจบุญมาตะกวงตะไก่ได้ปู่เด้อบาดนี้อยู่ไสเพิ่นก็ลันดวนมาไหว้ มานำลูก ปู่เพิ่นกะพาปู่มาบาดนี้ปู่ดีใจก็บอกลูกเด้อคันปู่บ่ลงลูกก็ใส่องค์เสียงขอเชิญเด้อปู่เสด็จปู่บาดนี้แล้วเราลูกก็สิไปหาองค์เสียงเด้อคันปู่บ่ลงคันว่าคนหลายก็สิไปให้เพิ่นถามเจจังอยู่องค์เสียงเด้อปู่ ขอนัดกันมาหันเด้อสาธุให้รับรู้ลูกไป ลูกมาขอพรจากปู่เด้สาธุ
เป็นสมความมุ่งมา่ปรารถนาได้มาเนาะแม่เนาะ
จ้า ถือว่าเป็นบุญได้ได้จ้ะค่ะ
แม่มา
เอ้ยลูกหลานมา คันถามก็ให้ได้ถอยได้ความเด้อปู่เด้อคันแม่นหักแม่นหอมเพิ่นนี้ดีก็บอกเพิ่นใส่องค์เสียงเด้อปู่เด้อบาดนี้ ให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำให้เพิ่นเห็นนำให้เพิ่นได้นำเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุเด้อบาดนี้ลูกหลาน ขอเชิญปู่เฒ่านี่ ลงใส่องค์เสียงนี่เด้อปู่ลูกหลานมาหวงมาไกลเอาเด้ ให้ได้เด้อปู่เด้อขอไปพุ่นละไปคำไปคูณ ไปมีชื่อเสียงทาง จุพิกะว่าครับเราให้ไปหาลูกหาหลานทางจังหวัดกาฬสินธุ์โคราชเด้อปู่ บาดนี้คันรับลูกเราก็ขอให้ขึ้นกายหัวเด้อ ขอเชิญปู่ลงมาค่ะถ้ามาหาลูกจริงๆให้เบาๆเบาๆเด้อปู่เอ้ยสาธุ
ว่าจะได้ก็แม่ เอาสิเสียงแบบ
ให้เพิ่นลงสักก่อนไหม
ค่ะ
คันให้เพิ่นมา
อ๋อ
หาเฮาอีหลี ก็ให้เพิ่นให้เฮายกขึ้นน่ะไหมถ้าเพิ่นลงใส่องค์เสียงให้เฮา
ค่ะ
อาสาธุให้เบาๆเด้อคันลูกมาหานั่น ให้เบา เบาๆกายหัว
สาธุ
เอา คันลูกมาอีหลีผู้พ่อใจนะ ก็ขอให้ติดอยู่หันละเด้อปู่ลูกสิขอกราบคำเดบาทนี่สาธุคันบ่ลงลูก
พี่น้อง ยกบ่ขึ้นเลย
ใช่ต้อง
ยกไม่ขึ้นขนลุก
อธิษฐาน ต้องอธิษฐานกลับ
บ่ขึ้น
ครับ
โอ้สุดยอด
บ่ขึ้น
ครับ
อาปู่สิประทานพรให้หมู่ลูกบ่ ดีใจบ่ให้ถามความซึ้งนำกันอยากมา ถึงดีใจหมู่ผู้ใจดีเพิ่นพามาแม่พ่อหนูโดนจากห้องอยากให้เอาเพราะว่า ปู่ลงลูกบ่ได้แม่นบ่ ถ้าลงลูกบ่ได้ลูกก็เชิญปู่เข้าองค์เสียงแล้วปู่ก็มาหาลูกแล้วลูกก็พอใจมานี่ก็ขอให้ปู่ เอาคันพอใจคักหลายก็ขอให้ขึ้นกายหัวเด้อสาธุ
สา
สาธุ
เอา พอใจเอาเพิ่นสิมีขอ โชคขอลาภนำปู่สิให้เพิ่นบ่
งวดวันที่
คันปู่สิให้ คันปู่สิให้เพิ่นให้ขึ้นเบาๆกันนะสา
ของวดวันที่ 16
ธุ
16 ตุลา 65 นะคะ
ตุลาคม 2565 นะคะของงวดวันที่16เด้อปูเด้อ
เจตังไล่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะ
ครับ ค่ะ
เอาให้หมู่เพิ่นถามเอาปู่เนาะ
ค่ะ
ลูกสิเป็นผู้โยกให้
ค่ะ
เอามันสิเป็นตัวใดก็บอกเพิ่นเด้อปู่จริงก็ว่าจริง บ่จริงก็ว่าบ่จริงเด้อปู่เด้อ ให้มันดัง
ให้แม่
คือเพิ่นพุ่นละ
ให้แม่เริ่มจากศูนย์เลย
จ้ะ
ให้แม่เป็นผู้เว้าเองเลยจ้ะเนาะ
จ้ะ มีหนึ่งบ่ปู่ มีหนึ่งออกก่อนบ่คันมีหนึ่งออกก่อนให้ขึ้นกันนะสา
ขอสาม
ธุ
สามตัวบนนะแม่
ตัวเด้อครับเด้อ
สามเท่า
สามตัวบน
เดี๋ยวค่อยเอาสองตัวล่าง
เป็นไงแม่ไม่มีบ่ครับ
เอา เอา
หนึ่งหนึ่งยกบ่ขึ้น
เอา เอามีอย่างกูเอามีหาบ่เนาะ
ครับ
เอาหาก่อนเนาะ
ครับ
เอาจ้ะ
เอา
ให้แม่เป็นผู้เว้าเลยค่ะ
หาคันมีหาบอกลูกกันนะเพิ่นสิเอาสามตัว เอา คันมีหาคันมีหาสิออกกะ ให้เบาๆเด้อปู่เอ้ย
รวมหัว อ๋อมีแล้วครับเลขหา
เอา
เดี๋ยวแต่แม่นึกได้
ครับ
บาดนี่ คัน มีหาอีหลีให้ติดอยู่นี่อย่าขึ้นเด้อบานสาธุ
ยกไม่ขึ้น ครับ
เอา
แม่ยกอีกเทื่อนึงก็ดู
เขาต้องอธิษฐาน
ยกจังไดก็บ่ขึ้น
พี่น้อง
อธิษเขาต้องอธิษฐานไปกับอธิษฐานกลับ
ค่ะ ครับ
เอาบาดนี่สิมีเจ็ดบ่ปู่คันสิให้เพิ่นคักๆสิมีเจ็ดบ่
จดเด้อคนลืมเด้อ
เสียงมันเข้า
คันสิมีเจ็ดให้ขึ้นกันนะมาเบาเด้อปู่คันสิให้เพิ่นสามตัวเข่งๆก็ได้ เอา คันสิมีเจ็ดให้ขึ้น กายหัวกันนะสาธุ
มีเจ็ด ที่แรกหาแม่นบ่แม่ หนึ่งนี่บ่มี หนึ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
จักหาดเป็นข้างล่างลูกถ้าถามเพิ่นเอาข้างบนก่อน
เอาบนก่อน
ถามข้างบนก่อน
จ้า จ้าจ้าถามข้างบนก่อน
หาแล้วก็เจ็ดเมื่อกี้นี่
5 กับ 7นะครับเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ขึ้นครับ
แม่เขียนอย่างนี้
ค่ะเจ็ดขึ้น
จ้า
เจ็ดได้แล้วต่อไปแม่
เอา มี หยังปู่ มีแปดอยู่บ่คันมีแปดให้ขึ้นกันนะ
ขึ้นท่วมหัว บ่ขึ้นครับ8บ่มีเนาะครับเนาะ
บ่ขึ้น
ครับ
เอา หันเอาปู บ่มีแปด ก็เอา สามมันกันนะเนาะ
ครับ
แปดกับสามอันตัวเดียวกันแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เอาคันมีสาม ให้ขึ้นเบาๆเบาๆให้เพิ่นเห็นเด้อปู่เอ้ยสา
ให้ขึ้นเด้อปูถ้ามีสามให้แม่ยกขึ้นเด้อ
ธุ ให้กายหัวดิ
โอ้สาธุ
สามยกขึ้นเขียนสาม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เมื่อกี้แม่ขอสามยกขึ้นท่วมหัวเลยพี่น้องค่ะ
จุดตอนนี้กำลังอยู่
จ้ะ
กำลังจุด
วันนี้เอาขึ้นมาเนี่ย
เอาบาดนี้ขอกลับ
ขอกลับ
อย่าให้ขึ้นคันมีสามแท้แน่จริงปู่สา
ถ้ามี
ธุ
ให้เหยียบไปแน่นๆเนาะ
สามอย่าให้แม่ยกขึ้นเด้อ
เอาอย่าให้โอขึ้นเฮ็ดแต่ก็อย่าขึ้น
น้องค่ะ บ่แม่
บ่ขึ้นครับ
เหงื่อออกค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดเล่นได้แม่ว่าแม่ยกบ่ขึ้นแม่นบ่ค่ะแม่
ยกบ่ขึ้นจ้ะ เอาบาดนี้ข้างล่างสิให้เพิ่นอีหยัง
จะขอสองตัวล่างนะครับเด้อ
ขอล่างน้ำเนปู่
เดี๋ยวอัน
สิให้บ่อะ
573บ่
สิให้บ่ขอล่าง
5 7 3
ขอล่างสิให้ลูกบ่ คันสิให้กะ ให้ขึ้นเบาๆเด้อสาธุ
สาธุค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอเลขล่างหาอยู่
เลขล่าง ก็ได้ก็แม่
บ่ทันได้มีแต่ขอมาล่างซื่อๆถามเพิ่นอยู่
อ๋อครับ ก็ยกขึ้นครับอ๋อเพิ่นอยากถามอย่างนี้เนาะครับเนาะ
เอา คันสิให้อีหลีอย่าให้ติงเด้อจ้ะสาธุพ่อเอ้ย
ขอกลับคันสิให้ล่างอีหลีย่าจริงพี่น้อง
ขอกลับ
เอาคันสิให้ล่างอีกอีหลีอย่าติง
บ่ให้ยก บ่
บ่ขึ้น
เป็นเรื่องที่
ล่างนี่สิมีอีหยังปู่ สิมีเก่าบ่ปู่ ถ้าสิมีเก่าให้ขึ้นกายหัวกันนะสาธุ
โอ้ ท่วมหัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาคันมีเก้าอีหลีนะติงคือว่านี่ล่ะปู่
แม่ขอกลับนะคะท่านผู้ชมค่ะมีเก่าอีหลีวายาตีเด้อ
ขอกลับคำ
แต่ที่ตนแม่ค่ะแม่ก็ยกสุดบืนแล้วแมันบ่แม่
บอกกัน จ้าสุดเอินแล้วจ้านั่นละท่านผู้ชม
สองตัวล่างนะครับเดี๋ยวมีเก้า
เบิ่งเอาบาดนี้สิมีอีหยังปู่ สิมีหนึ่งบ่ปู่ สิได้แต่หนึ่งฮอดศูนย์ในบาดนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่อันนั้นเนาะปู่เนาะรับคำลูกเด้อ ถ้ารับคำลูกได้ ก็คือให้ขึ้นเด้อบาดนี้คันมีเก่านะ เอา ลูกสิขอถ้ามีเก่าให้เบาๆ ให้คนนู้นเด้อปู่เอ้ย
ท่วมหัวเลย
สาธุค่ะพี่น้องคะท่วมหัวเลยพี่น้อง
สาธุเด้อปู่เด้อ
เอาคันมีเก่าอีหลีลูกสิขอ กลับคำอย่าขึ้น
บ่ให้ยกขึ้นเนาะครับเนาะ
บ่ให้ยกขึ้น
ให้แน่น
ให้แน่นแน่น
ที่
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอาจจะบ่เชื่อนะคะแต่ว่าแอดมินอยู่ใกล้สัมผัสได้นะคะว่าแม่ยกบ่ขึ้นอีหลี
เอา อีกตัวหนึ่งเนาะ
อีกตัวหนึ่งแม่
ครับ
จ้า พ่ออีกตัวหนึ่งเด้อ สิได้แต่หนึ่งหอดศูนย์นี่คันบ่ได้ เอาคันได้เด็กหนึ่งก็สิเศร้าสิหยุดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ถ้าบาทนี่รับ ลูกเด้อลูกขอเป็นหนึ่งแม่นบ่ปู่ ลูกขอถามเป็นหนึ่งถ้าเป็นหนึ่งอีหลีขอให้ขึ้นกายหัวเด้อปู่เด้อ
สาธุ
ขึ้นกายหัวครับ ยกท่วมหัว
เอาขันเป็นหนึ่งอีหลี อยากขึ้นเด้อว่านี่ปู่ให้ ติดอยู่หันละ ตามความลูกต้องการสาธุ
เป็นหนึ่งอีดีเนาะครับแต่เนาะบ่ติงเลยเนาะครับเนาะ
เป็นหนึ่งอีหลี
ครับ
พี่น้องคะแม่เพิ่นพยายามยกอยู่หายกบ่ขึ้นเนาะแม่เนาะ
จ้าโย
ที่แรกขอหนึ่งให้ยกขึ้นกับท่วมหัวกับท่วมนะคะ
จ้า
สาธุเด้อ
วันนี้ขอ
จ้า
ปู่ผีหอม
กลับ
สา
ขอหนึ่งอีหลี
ธุ
ครับ
ก็คือ
ลงลูกบ่ได้ลูกก็เซินมานี่ล่ะ
ครับ
ก็เห็นกับตาแล้วล่ะว่าปู่ลง
ครับ
ปู่หักเพิ่นบ่ปู่เพิ่นมาไกลทะเลเมืองโคราชกับเมืองกาฬสินธุ์
ครับสา
หมู่เพิ่นพาปู่มาอีปู่หักเพิ่นบ่คันหักเพิ่นนั่นก็ขอให้ขึ้นกายหัวเด้อสาธุให้เบาๆ
สาธุปู่
คนลุกพี่น้อง
ปู่เพิ่นก็ฮักลูกฮักหลานอยู่
คนลุกเลยค่ะ
ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เอาคันสิให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองไปหน้า ถึงเบิดสู่พระองค์เพิ่นมานำนี่ล่ะ สู่ผู้สู่คนเพิ่น ขอให้อยากขึ้นหรือให้ติดอยู่หันมาสาธุ
สา
แม่ขอว่าจั่งใด
ขอว่าให้อยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองให้มีเงินมีทองให้ไปดีมีสุข
ค่ะ
บ่ให้ยกขึ้น
แม่น
ก็ต้องอธิษฐาน
อ๋อให้ปิด
เพิ่นหัก
กลับให้ขึ้นกับไม่ขึ้น
ครับ
เพิ่นหัก
ต้องอธิษฐานสวนกันทุกครั้ง
ครับ
เพิ่นหัก
ครับ
จ้ะค่ะ
ค่ะ
จ้า
เอาแม่ถ้าเพิ่นฮักแพงลูกหลานดีให้ยกท่วมหัว
อัน
จ้าเอา
อีกทีหนึ่งก่อนนะแม่
ยกไปเลย
บ่คักเนาะปู่
บ่ขออีกบ่ ขอย้ำอีก
เพิ่นบ่คักเพิ่นขอย้ำเด้อปู่ ขอเด้อปู่เอ้ยให้กายหัวดีๆเด้อปู่เอ้ย
สาธุ
โอ้ยคนแพงลูกหลานอยู่อันนี้
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็ให้เนาะครับเนาะ
แม่น
3ตัวบนเพิ่นให้5.3เด้อครับเด้อ
จ้า
ตอน2ตัวล่างนะครับ91นะครับ91นี่ก็เป็น ปู่เพิ่นมาให้เนาะ